สวัสดีค่ะ ตอนเช้าค่ะพี่น้อง ฝนก็ได้อัดคาบอัดคลิปนะคะ ลงค่ะ แล้วก็มาพากย์เสียงทีหลังนะคะพี่น้อง เพราะว่าตอนที่เราอัดก็จะมีเสียงนะคะ เพราะว่าคนเยอะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตอนค่ำนะคะ สฝนนั่งทานข้าวกับไข่ค่ะ ก็เป็นไข่ต้มนะคะพี่น้อง ไข่ต้มที่ได้มาจากบ้านที่เราต้มนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มที่เขาให้นะคะพี่น้อง ฝนก็มาอยู่ศูนย์พักพิงนะคะพี่น้อง ก็ดื่มน้ำกินข้าวดื่มน้ำค่ะพี่น้อง ก็รับข้าวรับอะไรตอนกลางวันตอนเช้าก็รับเรียบร้อย แต่ว่าตอนค่ำเราก็เสียดายไข่นะคะพี่น้อง แล้วก็มานั่งกินกับข้าวต้มที่เขาให้นะคะพี่น้อง อร่อยดีค่ะพี่น้อง เด็กๆเขาก็นอนกันหมดแล้วค่ะ แต่ผมก็มานั่งทานข้าวนะคะ ไข่เป็ดต้มค่ะพี่น้อง ตอนแรกสาวฝนก็ไปอยู่ชั้นบนนะคะ แต่ว่าตอนนี้สาวฝนลงมานอนข้างล่างแล้วค่ะ มานอนในรถค่ะ อุ่นดีค่ะ แล้วก็มีเวลาได้อัดคลิป นั่งพากย์เสียงด้วยเนาะ เด็กๆก็นอนอยู่บนหลังรถค่ะ อยู่หลังกระบะค่ะ เขากางมุ้งนอนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำนะคะ ฝนก็ทานข้าวเหมือนกันค่ะ ก็จะมีไข่เจียวนะคะ หนึ่งถุง แล้วก็ผัดกะหล่ำปีหนึ่งถุง แล้วก็ผัดกะหล่ำปีใส่ เออผัดอะไรนะ ผัดไข่ใส่บวบหนึ่งถุงค่ะพี่น้อง กับข้าวสามถุงค่ะ แล้วก็มีข้าวหนึ่งถุงนะคะ ฝนก็เททั้งหมดเลยล่ะค่ะ กินกับข้าวทั้งสามอย่างแล้วก็ข้าวค่ะ ฝนชอบเมนูผัดผักค่ะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อากาศลมเย็นดีนะคะ ไม่หนาวค่ะพี่น้องอุ่นๆ เพราะว่าบริเวณรอบๆที่เราอยู่เป็นโรงเรียนนะคะ ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ ก็เลยไม่หนาวนะคะพี่น้อง มีต้นไม้มีปลาโอบรอบเลยค่ะพี่น้อง ทานข้าวด้วยกันนะคะนะคะ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง ทุกคนก็จะอัดอย่างนี้แล้วก็จะมานั่งพากย์นะคะ สนุกไม่สนุกก็ ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางทีก็ลืมคำพูดไปบ้างค่ะ ระหว่างที่มานั่งอัดเสียงนะคะ ก็มีเด็กๆมาเล่นว่าวกันนะคะพี่น้อง เข้ามาสองคน เขาก็เห็นสาวฝนนั่งอยู่คนเดียวนะคะ นั่งพากย์เสียงอยู่คนเดียว เขาก็ถามว่าป้าป้าป้าอยู่บ้านไหนนี่ประมาณนั้น เราก็ได้บอกเด็กๆไปนะคะว่าอยู่บ้านไหนค่ะ พอดีเราก็อยู่ตำบลเดียวกันนะคะ <laughs> เด็กๆเขาก็บอกว่าอยู่ตำบลนี้ เราก็อยู่ตำบลนี้เหมือนกันค่ะ แล้วตอนเช้าก็จะมีเมนูต้มจืด แล้วก็ ป่นปลาทู แล้วก็มีผักลวกต่างๆนะคะพี่น้อง